สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ วาไรตี้ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ ยังอยู่ในช่วงของเทศกาลเข้าพรรษานะคะดิฉันพามาดูกิจกรรมดีๆอย่างหนึ่งซึ่งเป็นที่นิยมกันในช่วงหลังหลายปีมานี้นะคะ
และตลอดทั้งวันนี้นะคะตั้งแต่ 9 นาฬิกานะคะจนถึง 14 นาฬิกาค่ะขอเชิญทุกท่านนะคะร่วมบริจาคโลหิตนะคะ
นั่นก็คือการตักบาตรด้วยหนังสือดีค่ะข้างหลังนี้ก็คือบรรยากาศของพุทธศาสนิกชนที่มาตักบาตรพระสงฆ์ 105 รูปซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นหนังสือดีหนังสือมีคุณค่าไม่ว่าจะเป็นหนังสือประเภทธรรมะ
โดยหน่วยรับบริจาคโลหิตโรงพยาบาลตำรวจมาตั้งจุดรับบริจาคโลหิตณหอประชุมพุทธคยาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เนื่องในโอกาสพระชนมายุครบ 90 พรรษาในปีพุทธศักราช 2556 นี้ค่ะ
คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารวมไปถึงหนังสือที่มีคุณค่าอื่นๆนะคะปลายทางไปไหนคือจะมีมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือว่ามูลนิธิพอสว
ซึ่งการบริจาคโลหิตที่หอประชุมพุทธคยานะครับถือได้ว่าเป็นการบริจาคโลหิตที่สูงที่สุดในประเทศเลยนะครับคุณโบครับ
ได้มารับเอาหนังสือทั้งหมดที่ได้รับการตักบาตรในวันนี้ผ่านกิจกรรมนี้ไปยังห้องสมุดโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารต่างๆทั่วประเทศเรียกว่าอิ่มบุญอิ่มใจแล้วก็ส่งต่อปัญญาให้แก่น้องๆทั่วประเทศด้วยค่ะ
และโลหิตที่ได้จากงานตักบาตรทุกๆ ครั้งนะครับ ทางโรงพยาบาลตำรวจแจ้งมาว่าเป็นโลหิตที่บริสุทธิ์ซึ่งสามารถใช้ได้ทุกเลยครับผม
ดิฉันอยู่กับคุณดนัยจันทร์เจ้าฉายนะคะ
บุ๊กไม
ซึ่งก็เป็นผู้
มูลนิธิแผ่นดินธรรม
ก่อตั้งกิจกรรมนี้มาปีนี้ปีที่เท่าไหร่แล้วคะคุณ
และสำนักพิมพ์ TNG ครับ
ค่ะและก็นอกจากนี้ต้อง
ดนัย
เป็นครั้งที่ 16 ครับ
ขอขอบคุณธรรมบริกร
ค่ะ
เราเริ่มตั้งแต่ปี 2552 ครับ
นะคะจากกรมกิจการพลเรือนทหารเรือ
โอ้ค่ะตั้งแต่ปีนั้นจนถึงปีนี้เนี่ยรู้สึกว่ามีเสียงตอบรับมากขึ้นมีคนที่สนใจการตักบาตรหนังสือมากขึ้นไหมคะ
กรมกิจการพลเรือนทหารอากาศสหพันธ์เยาวชนคนหนุ่มสาวเพื่อสันติภาพโลกและกลุ่มญาติธรรมชมรมเรือนธรรม
รู้สึกดีใจมากว่าเกิดการส่งต่อครับเพราะว่ากิจกรรมนี้เนี่ย
คนรู้ใจและจิตอาสาทุกท่านค่ะ
เราได้เห็นในหลายจังหวัด แล้วก็ทุกครั้งที่เราจัดที่นี่ก็จะมีคนมาร่วมมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะคุณดนัยเองอยู่ทั้งแวดวงหนังสือแล้วก็อยู่ทั้งแวดวงกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาเนี่ยนะคะเป็นพุทธมามกะ
ครับ ครับ ครับ
ตัวจริงคนหนึ่งเนี่ยนะคะ ในวัดเขาต้องการอะไรแล้วก็เราควรจะเลือกหนังสืออะไรมา
ครับ ครับคือแน่นอนครับอันดับหนึ่งเลยก็ต้องเป็นหนังสือธรรมะนะครับไม่ว่าจะเป็นพระไตรปิฎกหรือว่าหนังสือธรรมะดีๆเพื่อที่ว่าโดยเฉพาะช่วงเข้าพรรษาเนี่ยนะครับพระท่านไม่ได้ออกรับบาตรท่านจะต้องจำพรรษาอยู่3เดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ท่านจะสามารถที่จะเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมว่าในหนังสือธรรมะอันดับหนึ่งแต่จริงๆแล้วหนังสืออื่นๆที่ให้ประโยชน์เพราะว่าพระท่านก็ต้องมีความเท่าทันนะครับ
ค่ะ โลกภายนอก
โลกภายนอกท่านก็ต้องรู้ด้วยเราก็เลือกคือหนังสืออะไรที่เราอ่านแล้วรู้สึกว่าเป็นประโยชน์กับตัวเองก็จะเป็นหนังสือที่ดีสำหรับที่จะถวายให้กับพระได้
ค่ะคุณดนัยคาดหวังอย่างไรกับกิจกรรมนี้คะ
คืออยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าการทำบุญตักบาตรเนี่ยไม่ใช่ทำเฉพาะวันสำคัญทางศาสนาเท่านั้นนะครับแต่ทุกวันเนี่ยเป็นวันที่เราสามารถจะเติมบุญให้ตัวเองได้ทีนี้การเตรียมหนังสือไว้ง่ายมากเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนสมัยใหม่จะไม่มีเวลาที่จะลุกขึ้นมาแต่เช้า
ค่ะ
หุงข้าวนะฮะทีนี้เราเตรียมไว้เลยครับซื้อหนังสือไว้ดีๆสัก5เล่ม10เล่มครับแล้วเราเจอพระปั๊บเนี่ยฮะถวายเลยได้บุญทันที
แค่นั้นเอง
คือทำบุญมันทำได้ตลอดเวลาไม่ต้องรอไม่
จริงๆจริงๆไม่ต้องอิงพิธีกรรมอะไรเลย
ฮะ ไม่ต้อง มาและไม่ต้องมารอไม่ต้องมาที่นี่ด้วยทุกที่ในประเทศไทยที่ไหนในโลกนี้หนังสือมีอยู่ทุกที่เลยก็ใส่บาตรได้เลยครับ
อา ค่ะสุดยอดมากขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับคุณเองครับ
นมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะอยากจะเรียนถามเป็นความรู้พุทธศาสนิกชนที่ตักบาตรด้วยหนังสือจะมีอานิสงส์หรือว่าได้บุญเหมือนกับตักบาตรด้วยปัจจัยอื่นๆไหมเจ้าคะ
ก็มีอานิสงส์ถึง9ประการด้วยกัน
ค่ะ
ปกติเราก็จะเห็นอานิสงส์ของการทำบุญตักบาตรนะเช่นถวายภัตตาหารมีอานิสงส์5ประการ
ค่ะ
ถวายน้ำมีอานิสงส์10ประการแต่การทำบุญตักบาตรหนังสือเนี่ยมีอานิสงส์ถึง9ประการเราใส่บาตรถ้าเป็นอาหารก็จะเป็นวัตถุทานแต่หนังสือเนี่ยเป็นทั้งวัตถุทานเป็นทั้งธรรมทานอ่านแล้วมีความอดทนก็ได้ทั้งอภัยทาน นะเป็นทานทั้ง3ประการ
ค่ะ
นอกจากเป็นทานเกี่ยวกับเรื่องของการถวายหนังสือแล้วยังเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมคุณงามความดีเข้าไปสู่ทุกคนพอทุกคนอ่านแล้วเข้าใจข้อวัดที่จะปฏิบัตินะก็เป็นคนดีขึ้นมาเกิดหิริเกิดโอตตัปปะความเกรงอกเกรงใจที่จะทำบาปก็ไม่ทำแล้ว นะอีกส่วนอื่นๆนอกจากได้ช่วยเผยแผ่ศาสนาแล้วยังเป็นการส่งเสริมการปฏิบัติธรรม เพราะปฏิบัติเนี่ยถ้าเราไม่อ่านไม่ศึกษาเราจะไม่รู้เลยความหมายของการปฏิบัตินะเพราะปกติแล้วปฏิบัติเราก็นึกถึงว่าต้องเดินจงกรมนั่งสมาธิแต่พอไปอ่านหนังสือปฏิบัติเนี่ย มันเป็นภาษาบาลีนะคำศัพท์เนี่ยมาจากปฏิบทหน้าปะทะธาติปัจจัยซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่าการเดินทางการถึงการรู้การบรรลุ เดินทางไปไหนปฏิบัติเนี่ยเดินทางไปพระนิพพานใช้เส้นทางไหนใช้เส้นทางสายกลางเส้นทางสายกลางเรียกว่าอะไรมัชฌิมาปฏิปทานะพอเราอ่านอ๋อปฏิบัติแปลว่าการเดินทางเดินไปพระนิพพานการเดินทางเนี่ยจะเดินทางบกก็ได้ทางน้ำก็ได้ทางเรือก็ได้นะบกทางน้ำทางอากาศนะสามเส้นทางเราเดินทางไปสู่เป้าหมายเราก็มีทางบกทางน้ำทางอากาศการไปพระนิพพานก็เช่นเดียวกันถ้าจะไปนิพพานเดินทางทางบกเนี่ยใช้เส้นทางเนี่ยเส้นทางสายกลางแต่การเดินทางทางบกก็คือการปฏิบัติตามหลักวิสุทธิ7การปฏิบัติตามหลักวิสุทธิ7นั้นเรียกว่าเดินทางไปทางบกเพื่อไปสู่พระนิพพานเพราะอุปมาวิสุทธิ7ที่เป็นข้อปฏิบัติอุปมาเหมือนรถ7ผลัดหรือรถ7คันต้องขึ้นทีละคันรถคันแรกรถศีลวิสุทธิรถคันที่2จิตตวิสุทธิรถคันที่3ทิฏฐิวิสุทธิรถคันที่4กังขาวิตรณวิสุทธิเป็นต้นจนถึงรถคันสุดท้ายญาณทัศนวิสุทธิอันนี้คือการเดินทางทางบก ปฏิบัติถ้าเดินทางทางน้ำล่ะนะก็ใช้หลักมรรคมีองค์8มรรคมีองค์8นี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอัฏฐังคิกะนาวาเรือคือมรรคมีองค์8มีศีลเป็นฐานเรือมีสมาธิเป็นโครงสร้างของเรือมีปัญญาเป็นเครื่องยนต์กลไกในการเดินเรืออันนั้นคือปฏิบัติการเดินทางทางน้ำอยากไปนิพพานเร็วๆจะเดินทางทางอากาศได้ไหมได้ยกจิตขึ้นสู่ไตรลักษณ์ นะยานอวกาศลำนี้มีชื่อว่ายานัตยะ
ค่ะ
ยานัตยะยานคือไตรลักษณ์
ค่ะ
ถ้าเรายกจิตของเราพิจารณาให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้าเราก็จะไปถึงพระนิพพานได้เร็วที่สุดแต่นี้ต้องมีปัญญามากพอสมควรอันนั้นคือปฏิบัติแปลว่าการเดินทางเราจะรู้ความหมายเหล่านี้รู้วิธีการปฏิบัติก็จุดเริ่มต้นจากการถวายหนังสือให้ท่านได้อ่านเพราะนั้นเป็นจุดเริ่มต้นการถวายหนังสือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นอกจากเป็นการสร้างบุคลากรของชาติของพระศาสนาแล้วยังเป็นการให้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ให้วัตถุสิ่งของถวายอาหารมื้อหนึ่งฉันเสร็จมันก็หมดไป แต่ถวายหนังสือเล่มหนึ่ง ท่านใช้เสร็จแล้วท่านได้ความรู้หนังสือเล่มนั้นยังตกไปถึงคนอื่นคนอื่นได้อ่านอีกเรียกว่ายิ่งใช้ยิ่งมากของที่เราให้แล้วไม่มีวันหมดคือให้ความรู้
และนี่ก็คือกิจกรรมดีๆที่มาบอกเล่าสู่กันฟังในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานะคะแต่ไม่เพียงแต่ในเทศกาลเข้าพรรษาเท่านั้นที่เราจะไปทำบุญเข้าวัดฟังธรรมแล้วก็ตักบาตรหนังสือกันนะคะแต่ว่าก็ควรจะทำกิจกรรมดีๆสานต่อกันอย่างนี้ต่อเนื่องตลอดไปทั่วทั้งประเทศทุกเวลาและก็ไปได้กันทุกวัดด้วยนะคะวันนี้ วาไรตี้ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ขยันยิ่งลาไปก่อนสวัสดีค่ะ